เอาละครับผมก็กราบสวัสดีอีกเช่นเคยครับพวกกับ ผมนับ WTR กับ PoE สอง รอบนี้เป็นการสุ่ม ของที่เราฟาร์มจากรอบที่แล้วนะครับผม รอบที่แล้วได้รองเท้ามาเจ็ดคู่นะครับผมกระบองหนึ่งอันแล้วก็กิวสามเม็ดเข็มขัดสามเส้นนะครับ แล้วก็รางโบเฮดหนึ่งอันนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่า จะ ขาดทุนหรือได้กำไรรอบแล้วลงทุนไปที่ ห้าสิบสาม ดี วาย นั่นเองนะครับผม อ่ะรองเท้าขั้นแรกเราสุ่มกระบองกันก่อนนะครับเพราะกระบองก็ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะรองเท้าเราสุ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้มันเยอะๆนะครับผม ถ้าได้เยอะ นี่สามสิบนี่น่าจะมีราคาแล้วก็ตี วาวบวกเข้าไปนะก็อาจจะมีราคาอยู่นะครับผม ก็มันยังฉุดกันได้นะครับผม อ่ามาสิ่งสำคัญนั่นเองนะ เป็นตัวจิวนะครับผม ปึ้ม อ๋อปั้มไอ้ปั้ม อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตเช็คราคาสักครู่ก่อนไปถึงเข็มขัดนะ เพราะว่าผมไม่ได้โหลดตัวเช็คมาผมจะเช็คในตัว เทรด PoE สองนั่นเองนะครับผมการแลกเปลี่ยนนะครับผมซื้อขาย ก็จะช้าๆนิดนึงเนาะ เราต้องพิมพ์พิมพ์เข้าไป จิวเม็ดแรกนะครับผม ราคาอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ เอ็กซ์ สอง นะครับ อันที่สองนะครับผม อันที่สองน่าจะมีราคาตัวนี้ครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอดูราคาก่อนไม่แน่ใจว่าน่าจะมีราคาหรือเปล่านะ โอ้อยู่ที่ห้าสิบถึงหกสิบ เอ็กซ์ สอง ราคาขายง่ายนะครับ โอ้ยได้เป็นถึงหนึ่ง ดี วาย เลยอะ รอบที่แล้วรอบที่แล้วได้กำไรนะลงไปร้อย ดี วาย รอบนี้ขาดทุนหรือเปล่านะครับ ราคาโอ้โห ได้ค่าแมทมาหนึ่งอันนะครับราคาอยู่ที่ สี่ ดี วาย นะครับ สี่ถึงห้า ดี วาย ราคาขายง่ายนะปล่อยออกเร็วนะครับผม มาถึงเจ้าเข็มขัดนะครับ ขอสุ่มไปอันแรก ห้าสิบ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม อ่ะมา เดี๋ยวขออนุญาตซื้อมาก่อน ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่นะวาว วาวออฟวาวออฟ เดี๋ยวขาดอีกอันหนึ่งอะ อ่ะมา ต้องสาธุเก้าเก้าก่อนนะครับโชว์เราต้องโชว์สาธุเก้าเก้าไปก่อน สาธุ ทุ เก้าเก้าบวกแล้วกันนะครับ อือหือดีห้าสิบสี่ สาธุ ยี่สิบห้าเอ้ย อ๋อ ปั่น ดี วาย ก่อนเหรอ ได้ไหม ใช่ไหม <laughs> ดี วาย ก็หมดนะที่จริง เรากดกดไปเลยอะผมว่ามันจะติดเร็วกว่าดีกว่ามากดแบบเนี้ย หก ดี วาย ดี วาย ไม่มีครับ งบหมด โอ้ยเสียเสียเฉยเก้า ดี วาย จริงๆไม่ต้องแบบนี้ก็ได้นะผมว่านะ
How can I help?
โอ้โห อ่ะโอเคครับก็ ลงทุนไปที่ห้าสิบสาม ดี วาย ก็บวกอันนี้ไปด้วยก็ขาดทุนนะทุกคน ก็ใครที่คิดจะฟาร์มตัวนี้ก็ ต้องระวังนะ มันก็จะมีขาดทุนบ้างได้กำไรบ้างนะครับ จริงๆ นี่ก็อยู่ไม่น่าจะได้ประมาณ ดี วาย กว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับรองเท้ายังไม่ได้ลองนะ โอเคใครชอบคลิปนี้กับความเกลือของผมนะฝากกดไลค์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ วันนี้ขอตัวเศร้าใจแป๊บไปแล้วครับบ๊ายบาย